ค่ะ สวัสดีค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะคะ โดยการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยจะต้องมีการ คัดเลือกวัตถุดิบการทำความสะอาดนะคะ โดยวิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ แต่ว่า ในวันนี้นะคะเราก็จะมา รู้จักการทำความสะอาดโดยการใช้น้ำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแบบเปียกนะคะ ค่ะสำหรับการเตรียมวัตถุดิบนะคะ ก่อนที่ เราจะนำไปทำความสะอาดนั้นนะคะ ก็จะต้องดูนะคะเบื้องต้นว่าลักษณะวัตถุดิบหรือว่าพืชผักผลไม้นะคะ มีสิ่ง ปนเปื้อนอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่จะต้องไม่เกี่ยวข้องกับว่าผู้บริโภคน่ะ ก็คือไม่สามารถบริโภคได้ เพราะฉะนั้น เกณฑ์ในการดูนะคะ ในก่อนระหว่างการล้าง ลักษณะนะคะจะต้องมีการสังเกตวัตถุดิบก่อนนะคะ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ว่า สามารถคัดเลือกและ ส่วนที่เราไม่ต้องการได้หรือไม่นะคะ ต่อไปก็จะเกี่ยวข้องกับลักษณะทางกายภาพ กายภาพนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือดูลักษณะรูปร่างนะคะ ขนาดแล้วก็สีของผักผลไม้นะคะ โดยผ่านการคัดเกรดนะคะ ซึ่งในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีการคัดขนาดนะคะ ก็จะมีเครื่องนะคะ ขนาดไซส์ของผักผลไม้ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำหนักนะคะ น้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนะคะ หรือ ลักษณะรางนะคะ ที่มีการลำเลียงนะคะ ก็จะผ่านลักษณะการคัดเลือกแบบสายพานนะคะ อันนี้ก็จะดูความสม่ำเสมอนะคะ ค่ะสำหรับ วิธีการคัดเลือกจริงๆแล้วก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ อย่างเช่น การใช้การคัดด้วยคนนะคะ ที่พูดมาด้านสายตานะคะ หรือว่าการคัดขนาดเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้เราก็ ทำให้ เราไม่สามารถตัดสินใจในการดูด้วยสายตาได้ เราก็ใช้ลักษณะอุปกรณ์นะคะ ที่ช่วยในการคัดเลือกนะคะ อย่างเช่นนะคะ การใช้แผ่นห่วงขนาดที่มีการเจาะรูนะคะ แล้วก็จะมีนัมเบอร์ต่างๆนะคะ ตามไซส์ นะคะของ ผลไม้นะคะ หรือว่าอาจจะใช้ตัวลำเลียงนะคะ อุปกรณ์ลำเลียงแบบลูกกลิ้งนะคะ อันนี้ที่ นิยมใช้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถคัดเลือกใน ระดับเบื้องต้นนะคะ หรือลักษณะเกรดนะคะ ความสูง นะคะ ความกว้างนะคะ แล้วก็ความยาวของไซส์นะคะ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการตัดสินใจนะคะ เพื่อให้พนักงานหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติงานนะคะ สามารถ ตัดสินใจในการคัดเลือกนะคะ ที่จะนำไปใช้ ส่วนแปรรูปต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราบางอย่างเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตานะคะไซส์บางทีอาจจะมีการ เพี้ยนในสายตานะคะ อันนี้ก็ เครื่องมือก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกและก็การตัดสินใจนะคะ ในการ เอาวัดขนาดรูปร่างนะคะ ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นนะคะ เครื่องมือที่มีขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้วัดขนาดรูปร่างของวัตถุขนาดเล็กๆ มวลหรือว่าเมล็ดกลมลักษณะกลมดูเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ หรืออาจจะใช้เวอร์เนียร์ในการวัด หรืออีกอันนึงก็คือ จะเป็นความยาว นะคะของ ผักนะคะที่นำมาใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ หลังจากที่ผ่ามาก็จะวัดความยาวนะคะ ของวัตถุดิบ อันนี้ก็จะใช้ในเชิงเลขาคณิตในการวัดขนาดนะคะ ค่ะสำหรับ อาหารนะคะ หลังจากที่เราคัดเลือกมาแล้ว เราก็ต้องผ่านการล้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ หรือว่า กุ้งหอยปูปลานะคะ หลังจากที่เราผ่านการคัดเลือกกำจัดสิ่งสกปรกเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นดินโคลนฝุ่นละอองนะคะ เพื่อพวกนี้จะเป็นอันตรายหรือว่ามีส่วนที่เวลาเรานำไปแปรรูปเนี่ยจะมีการปนเปื้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษหินกรวด อันนี้อาจจะมีชุดตรวจโลหะอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือนะคะอันตรายจากสารเคมีที่มีการปนเปื้อนจากวัตถุดิบมาแล้วนะคะ แล้วก็กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีการปนเปื้อนเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็ จะต้องนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ย ในการล้างจะต้องใช้หลายวิธีในการล้างนะคะ ค่ะสำหรับในวิธีในการล้างเนี่ยก็จะมีหลายวิธีด้วยกันเลยนะคะ เพื่อให้ วัตถุดิบของเราที่จะนำมาผ่านกระบวนการเนี่ยมีความสะอาดมากที่สุดนะคะ ก็ จะมีสี่วิธีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น ultrasonic cleaning นะคะ การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าการใช้สเปรย์ในการล้าง หรือว่าแปรงในการขัดนะคะ อันนี้ก็นิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการใช้หลักการ ultrasonic นะคะ cleaning ก็คือการใช้แรงสั่นสะเทือนนะคะ ไปยังตัววัตถุนะคะ แรงสั่นโดยหน่วยแรงสั่นนะคะ ก็คือ ใช้หลักการเสียง นะคะ ลักษณะนะคะก็คือจะมีคลื่น นะคะ กิโลเฮิรตซ์นะคะ ก็กระจายไปยังวัตถุดิบนะคะ ส่วนนี้จะทำให้วัตถุดิบนะคะที่สกปรกนะคะ สามารถหลุดออกได้นะคะ โดยผ่านแรงสั่นสะเทือนนะคะ หลังจากที่ผ่านแรงสั่นสะเทือนแล้วนะคะ ก็จะมีช่องนะคะ การเกิดโพรงอากาศเข้าไปยังบริเวณใต้สิ่งสกปรกนะคะ ก็คือแรงสั่นสะเทือนนั่นแหละ หลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปก็จะมีการ ตัวสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะหลุดออกมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการหลักการใช้คลื่นอัลตราโซนิกมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ แล้วก็เราสามารถตรวจวัดได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วอีก ข้อดีก็คือว่ามันสามารถทำลายพวกเซลล์จุลินทรีย์กลุ่มที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่น กลุ่มเชื้อรายีสต์นะคะ แล้วก็ แบคทีเรียนะคะที่ปนเปื้อนมายังวัตถุดิบนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเบื้องต้นทำให้วัตถุดิบเรานะคะมีความสะอาด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเกลในระดับนะคะ ก็ จะมีการใช้คลื่นเสียง นะคะในในอ่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ single process นะคะ ก็ ลักษณะก็คือจะเป็นต่อยาวนะคะ ตัววัตถุดิบเราก็จะอยู่ข้างในเครื่องนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็น นะคะในอุตสาหกรรมนะคะ เป็นแบบชนิด Automatic Ultrasonic นะคะ อันนี้ก็จะมีบริเวณอ่างนะคะ ช่วยให้ นะคะคลื่นเสียงกระจายทั่วนะคะ ก็จะมีความยาวนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณของวัตถุดิบหรือว่าตัวอย่างนะคะ ในแต่ละอุตสาหกรรมเนาะ หรือว่าอาจจะมี ในอุตสาหกรรมครัวเรือนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแล้วนะคะ ก็เป็นเครื่องขนาดเล็กนะคะ เป็นล้างง่ายๆนะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะ เข้าไปดูหลักการหรือว่าลักษณะการใช้เครื่องนะคะ ตามขนาดแล้วก็ลักษณะพิเศษของผักผลไม้ซึ่งจะมีความต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีที่สองนะคะ ก็คือการเติมน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด หรืออาจจะเรียกว่า detergent หรือว่า สารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะคะ กลุ่มนี้จะมีคุณสมบัติในการไปทำลายจุลินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสร้างสปอร์กลุ่มที่มีการสร้างสปอร์บนพื้นผิวของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของสารกลุ่ม detergent นะคะ จะมีความเข้มข้นที่ต่างกันนะคะ จะขึ้นอยู่กับว่า วัตถุดิบหรือว่ากลุ่มแหล่งตามจุลินทรีย์นะคะ ที่มีคุณสมบัติในการทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะ สำหรับอีกอันนึงนะคะ ก็คือการใช้นะคะ น้ำยา ฆ่าจุลินทรีย์นะคะ ความกระด้างของน้ำนะคะ ก็จะมีผลต่อน้ำยาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะพบในบางชนิด เนื่องจากผลของแร่ธาตุกลุ่มที่เป็นแคลเซียมหรือแมกนีเซียมในความกระด้างของน้ำนะคะ กลุ่มนี้จะมีไอออนแล้วก็จะช่วยไม่ให้ สารประกอบนะคะที่เป็น quaternary นะคะนารีแอมโมเนียมนะคะไปทำลาย cell membrane ของแบคทีเรียได้ อันนี้ก็คือเป็น ความกระด้างที่มีผล เพราะฉะนั้นน้ำที่ใช้นะคะในการละลาย detergent ก็ ต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกัน ค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะก็จะมีขาย นะคะ ในทั่วไปสำหรับ food grade นะคะก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมีประสิทธิภาพนะคะในการฆ่าเชื้อนะคะอันนี้ก็จะเป็น ข้อดีนะคะแล้วก็ มีความไวนะคะต่อ กลุ่มจุลินทรีย์นะคะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ไม่เกิดการ กัดกร่อนนะคะ ไม่ระคายเคืองนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เกิด คราบต่างๆบน วัตถุดิบของเรานะคะอันนี้เนาะแล้วก็ไม่ ก่อมะเร็งนะคะอันนี้ก็คือเป็น เป็นข้อจำกัดเลยนะคะแล้วก็ลักษณะนะคะของ น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะจะต้องย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ มีคุณสมบัติ พี เอช เป็นกลางด้วยนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะเราต้อง ไม่พบสารประกอบกลุ่มที่เป็นอัลดีไฮด์ นะคะกลุ่มนี้ แล้วก็ ลักษณะกลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นนะคะ กลุ่มที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกลุ่มที่เป็นคลอรีนนะคะกลุ่มนี้ก็จะสามารถทำลายเชื้อโรคได้นะคะในระยะเวลา สามสิบ นาทีนะคะบางชนิดอาจจะใช้เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือประสิทธิภาพของ น้ำยาฆ่าเชื้อ ค่ะสำหรับต่อไปนอกจากการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแล้ววิธีที่สามนะคะก็จะเป็นการใช้น้ำล้างแบบสเปรย์นะคะโดยพ่นนะคะโดยจะใช้แรงอัดเป็นสเปรย์เล็กๆนะคะที่ผ่านบนผิวของวัตถุดิบนะคะ ในขั้นตอนนี้อาจจะเติมน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไปด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็ สามารถล้างผักได้ทั่วถึงนะคะเนื่องจากมีหัวฉีดสเปรย์นะคะกระจายทั่วบริเวณรางลำเลียงของวัตถุดิบ อันนี้ก็ วัตถุดิบเนี่ยจะเป็นลักษณะเล็กๆนะคะที่สามารถบริเวณ เลื่อนไปตามรางได้นะคะหรืออีกแบบชนิดหนึ่งนะคะก็อาจจะใช้ แปรงปัดนะคะก็คือก็ ลักษณะวัตถุดิบนะคะก็จะเคลื่อนมาตามรางนะคะแล้วก็แปรงก็จะหมุนเพื่อขัดผิวของวัตถุดิบให้มีความสะอาดมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ ค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะใช้แบบการใช้นะคะลมเป่าโดยการทำให้น้ำไหลปั่นป่วนนะคะเพื่อสัมผัสกับผิววัตถุดิบนะคะ อันนี้ก็ ลักษณะนะคะการลำเลียงของนะคะวัตถุดิบที่ ลำเลียงตามรางค่ะ ค่ะแล้วก็ ลักษณะนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงในการล้างเนี่ยก็คือหนึ่งระยะเวลาในการล้างน้ำยาทำความสะอาดนะคะสารฆ่าเชื้อความเข้มข้นอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เวลาใช้ในอุตสาหกรรมต้องอยู่ในระดับที่ต่ำและสามารถทำลายเชื้อจุลินทรีย์ได้นะคะแล้วก็ ทักษะ นะคะการ การใช้ระหว่างแรงนะคะเราต้องกำหนดให้ได้ว่าแรงฉีดการทำน้ำให้ปั่นป่วนเนี่ยจะมีผลกระทบกับวัตถุดิบผิวของวัตถุดิบหรือเปล่านะคะอาจจะเกิดการช้ำหลังจากที่เราล้างก็ได้นะอันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดนะคะในในการล้างนะคะปัจจัยที่มีผลต่างๆในสำหรับนะคะการใช้แรงกลเนี่ยที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็ถ้ามันมีการบอบช้ำเกิดขึ้นจุลินทรีย์ก็จะเข้าไปทำลายซ้ำอีกนะคะนี่ก็คือเป็นข้อจำกัดทำให้การแพร่กระจายของจุลินทรีย์รวดเร็วขึ้นนะคะคุณภาพก็จะเน่าเสียกลับคืนนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การแปรรูปนะคะแล้วก็การล้างแบบซ้ำนานเกินไปมันก็จะมีผลนะคะ ทำให้ปริมาณจุลินทรีย์ก็จะกลับมาเพิ่มอีกนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ